อะไรเอาไหน
จุดเลยจุดเลยจุดเลย
มันเป็นพลุเอา ตัวนี้พ่อให้จับได้มันเป็นพลุธรรมดา โอ้ กี่ลูกเขาว่า100 ลูกลูกมันไม่ถึง100หรอกเนี่ย โอ้โห โอ้โห เด็กชายกันเกา ผู้นี่กี่บาทนะครับเนี่ย
145
เอาสูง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 ลูกอย่าไปนี่ไง โอ้ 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 ตัวอื่นไม่ให้เล่นนะครับให้เล่นเฉพาะตัวนี้ <laughs> โอ้โห ยิงไปทางบ้านเราดิ ยิงไปทางบ้านเราดิ โอ้โห ตัวนี้เราเล่นในที่บ้านเราเองนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหนองน้ำนะครับไม่มีอันตรายอะไร นะครับ ก็แนะนำว่าถ้าอยากให้ลูกหลานเล่นต้องดูแลและควบคุมนะครับ
หมดละ
ยัง นี่45 บาทนะครับ ความจริงกินขนมได้เยอะแยะนะครับแต่ว่าก็ให้เล่นไปก่อน วันนี้ซื้อมา2 อันนะ
แขนล้าเลย
อะไรแขนล้าเหรอ <laughs> อย่ามาบ่นว่าแขนล้านะ อยากเล่นน่ะ หรือเปลี่ยนให้พ่อบ่
บ่
<laughs> บ่ เอาไปทางบ่อน้ำสิลูกทางบ่อน้ำเด้อ
จะหมดแล้วนี่
ทางบ่อน้ำจะหมดแล้ว
หมดละ
ยัง
ยังไม่หมดต้องเอาให้ฟันออกตรงนี้ก่อน
ต้องแบบนี้สิลูกต้องเอาอยู่ให้มันเราอยู่ต้องอยู่เหนือลมควันมันจะได้หันไปทางอื่นไม่ใช่ว่า หมุนให้ควันมาทางเจ้าของอ่ะ
เริ่มร้อนแล้ว กลิ่นมันถุงตดเลยอ่ะ
เออก็นั่นแหละ เอาออกไกลๆตัวสิลูก หันมาให้ลมมันไปทางอื่น หมดหรือยังหมดแล้ว โอเคพอวาง
ออกแล้ว วางไว้ตรงไหนดี
วางไว้ไหนก็ได้ก่อน
อุ่นๆเลย
เอาไว้นี่ก่อน พอนะวันนี้พอเนาะ พอนะ พอนะ พอละ